สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกับครูกุ๊กอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ มาดูว่าคลิปนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะดูนาวนะคะ เขียนชื่อยี่ห้อโทรศัพท์มือถือที่มีขายในประเทศไทยคนละสามชื่อนะคะ เขียนชื่อยี่ห้อโทรศัพท์มือถือที่มีขายในประเทศไทยคนละสามชื่อนะคะ อ่านักเรียนแต่ละคนนั้นใช้โทรศัพท์ ยี่ห้อที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเรานั้นก็มีอยู่หลายยี่ห้อด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ Purpose นะคะ เราจะเรียนเรื่องภาษาพูดภาษาเขียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนสื่อสารโดยใช้คำได้ถูกต้องชัดเจนและเหมาะสมนะคะ อย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วว่าเรานะคะจะเรียนเรื่องภาษาพูดภาษาเขียนนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ นักเรียนสามารถพูดได้ทั้งหมดกี่ภาษานะคะ นักเรียนสามารถพูดได้ทั้งหมดกี่ภาษานะคะ อย่าลืมเขียนบอกคุณครูมานะคะภาษาพื้นเมืองได้ไหมได้นะคะ ได้หมดเลยก็ถือว่าเป็นภาษาเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องภาษาพูดภาษาเขียนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ภาษาพูด ภาษาเขียน และภาษาถิ่น น้องๆ เคยสังเกตกันไหมคะ ว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้น บุคคลแต่ละบุคคลจะมีลักษณะการพูด ทั้งสำเนียงและน้ำเสียงที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นั้นจะขึ้นอยู่กับภูมิภาคของแต่ละบุคคล และในวันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับภาษาพูด ภาษาเขียน และภาษาถิ่นค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่กล้าวกำลังทำอะไรอยู่ ออกไปเล่นกัน
วันนี้พี่คงออกไปเล่นด้วยไม่ได้หรอก ครูสั่งการบ้านให้เขียนจดหมายส่งครูพรุ่งนี้
ไหนขอก้าวดูหน่อยสิว่าเขียนยังไง
ได้สิ
โอ้โห ทำไมดูแล้วยากจัง
อ้าว ก็เนี่ยเป็นภาษาเขียนน่ะสิ
ภาษาเขียนอะไรกัน ก้าวไม่เข้าใจ
ปกติแล้วเวลาที่เราพูดคุยกันเราจะใช้ภาษาพูดในการสื่อสาร แต่ถ้าเราต้องการที่จะเขียนอะไรที่เป็นทางการ เราจะใช้ภาษาเขียนจ้ะ แต่การใช้ภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียนต้องคำนึงถึงโอกาสสถานที่และบุคคลด้วยนะ
แล้วอย่างนี้ภาษาพูดกับภาษาเขียนต่างกันอย่างไรคะ
ภาษาพูดจะใช้ติดต่อกับบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว เพื่อนสนิทมิตรสหายและบุคคลทั่วไป บางครั้งภาษาพูดอาจปะปนอยู่ในงานเขียนบางประเภท เช่น จดหมายส่วนตัว นวนิยาย เรื่องสั้น บทละคร และอื่นๆ ซึ่งในการใช้ภาษาพูดนั้นจะไม่เคร่งครัดเรื่องหลักภาษา อาจจะละส่วนของประโยค ส่วนของคำได้บ้าง หรืออาจใช้คำย่อก็ได้
แล้วภาษาเขียนล่ะคะ
ส่วนภาษาเขียนนั้นเราจะใช้ในงานเขียนทุกประเภทเป็นภาษาที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ถูกต้องตามหลักภาษาชัดเจน สละสลวยและสุภาพจ้า
เพราะฉะนั้นที่พี่กล้าเขียนจดหมายส่งครูก็เลยต้องใช้ภาษาที่สุภาพด้วย
ใช่แล้วจ้ะ อีกอย่างนะแก้ว เราจะต้องรู้จักเลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนผมอยากมาอยู่กับผม นี่คือภาษาพูด ส่วนเพื่อนของผมต้องการมาอยู่ที่บ้านของผมเนี่ยคือภาษาเขียนจ้ะ และประโยคที่ว่าจิ้งจกแค่จะมากินแมลงเท่านั้น เนี่ยคือภาษาพูด ส่วนภาษาเขียนก็คือจิ้งจกเพียงแต่จะมากินแมลงเท่านั้น
แล้วประโยคที่ว่าลูกชายเจ้าของบ้านเราชอบเอาเพื่อนมาที่บ้านเป็นภาษาพูดไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ และถ้าเป็นภาษาเขียนล่ะ จะเขียนยังไง
ภาษาเขียนก็ต้องเป็น ลูกชายเจ้าของบ้านชอบพาเพื่อนมาที่บ้านค่ะ
เก่งมากเลยแก้ว
แล้วอย่างประโยคนี้ล่ะคะแม่มาเจอก็เลยเป็นเรื่องเป็นภาษาพูดไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ เป็นภาษาพูด แล้วถ้าเป็นภาษาเขียนล่ะ
ภาษาเขียนก็คือแม่มาพบจึงเกิดเรื่องขึ้นค่ะ รู้จักกับภาษาพูดและภาษาเขียนกันไปแล้วเรามาช่วยกันแสดงความคิดเห็นในกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันก่อนดีกว่าค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด ในชีวิตประจำวันของน้องๆ มีการใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนอย่างไร ให้น้องๆ ช่วยยกตัวอย่างภาษาพูดและภาษาเขียนมาอย่างละสองประโยค เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ ประโยคที่เป็นภาษาพูด คือ เพื่อนผมมักจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเสมอ ส่วนประโยคที่เป็นภาษาเขียนคือ เพื่อนของผมมักจะมีเรื่องต่างๆมาเล่าให้ฟังเสมอ และหลังจากที่ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันไปแล้ว คราวนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาดูภาษาถิ่นกันต่อเลยนะคะ ในประเทศไทยนั้นมีภาษาที่ใช้ในราชการและใช้ในการสื่อสารทั่วไป ซึ่งถือเป็นภาษากลางหรือภาษาไทยมาตรฐาน แต่มีภาษาที่ใช้สื่อสารกันเฉพาะภาค เฉพาะถิ่น เรียกว่า ภาษาไทยถิ่น หรือภาษาถิ่นค่ะ เราอาศัยอยู่ในท้องถิ่นที่มีภาษาถิ่น ก็ควรเรียนรู้และรักษาภาษาถิ่นนั้นไว้ เพื่อติดต่อสื่อสารกันในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังเป็นการอนุรักษ์ภาษาถิ่นของเราด้วย ในแต่ละภาคของประเทศไทยนั้น มีภาษาถิ่นประจำภาค ยกตัวอย่างเช่น ภาษาเหนือมีภาษาถิ่นพายัพ เช่น ปิ๊กบ้าน มนัด อู้ ลำ ขี้จุ ป้อจาย ภาคอีสานมีภาษาถิ่นอีสาน เช่น เมือบ้าน บักนัด ว่าว แซบ ขี้ตั๋ว ผู้บ่าว ภาคใต้มีภาษาถิ่นใต้ เช่น หลบเริน ยานัด แหลง หรอย ขี้ฮก บ่าว และภาษากลางมีภาษาไทยกลางเช่น กลับบ้าน สับปะรด พูด อร่อย โกหก ผู้ชาย ทั้งนี้ทุกภาษาถิ่นในประเทศไทย จะมีการใช้คำศัพท์และไวยากรณ์ที่สอดคล้องกัน แต่มักจะแตกต่างกันในเรื่องของวรรณยุกต์ ถ้อยคำ และสำเนียงเป็นต้น ซึ่งนับเป็นเอกลักษณ์ของภาษาถิ่นนั้นค่ะ รู้จักกับภาษาพูด ภาษาเขียน และภาษาถิ่นกันไปแล้ว ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนในสิ่งที่ได้เรียนไปนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ คลิปวิดีโอเรื่องภาษาพูดภาษาเขียนนักเรียนพอจะเข้าใจบ้างแล้วนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนฟังครูอธิบายเพิ่มเติมเรื่องภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ อ่าภาษาพูดภาษาเขียนนะคะภาษาพูดคือภาษาเฉพาะกลุ่ม หรือเรียกว่าภาษาปาก เช่น พวกภาษากลุ่มวัยรุ่นบางครั้งฟังแล้วดูไม่สุภาพ มักใช้พูดระหว่างคนที่สนิทสนมกันมากๆนะคะส่วนภาษาเขียนนะคะคือภาษาเขียนที่ลักษณะเคร่งครัด ใน หลักทางภาษาเรียกว่าภาษาแบบแผนระดับไม่เคร่งครัดมากนักเรียกว่าภาษากึ่งแบบแผนหรือภาษาไม่เป็นทางการนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างเปรียบเทียบภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะหนึ่ง ภาษาพูดเป็นภาษาเฉพาะกลุ่ม หรือเฉพาะวัยนะคะเช่น วัยโจนะคะหมายถึงวัยรุ่นนะคะเจ๋งหมายถึงเยี่ยมมากนะคะแห้วหมายถึงผิดหวัง เดี้ยงนะคะหมายถึงพลาดและเจ็บตัวนะคะ มั่วนิ่มนะคะหมายถึง ทำไม่จริงจังและปิดบังนั่นเองนะคะนี่คือภาษาของกลุ่มเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นเท่านั้นนะคะ สองนะคะสองภาษาพูดนะคะ มักเป็นภาษาไทยแท้หรือภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายเป็นภาษากึ่งแบบแผนนะคะเช่นผัวเมียนะคะผัวเมียหมายถึงสามีภรรยานะคะ ดาราหนังนะคะหมายถึงดาราภาพยนตร์นั่นเองนะคะ ปอดลอยนะคะปอดลอยหมายถึงหวาดกลัวนั่นเองนะคะหวาดกลัวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะสามภาษาพูด มักเปลี่ยนแปลงเสียงสระและเสียงพยัญชนะรวมทั้งนิยมตัดคำให้สั้นลงนะคะเช่นคำว่า เลิศ เลิศนะคะหมายถึงคำว่าเลิศนั่นเองนะคะ แพ่แพ่นะคะหมายถึงพี่นะคะ จริงอะเปล่าจริงอะเปล่านะคะหมายถึงจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะ สี่นะคะภาษาพูดนะคะ ยืมคำภาษาต่างประเทศและมักตัดคำให้สั้นลงนะคะเช่น เวอร์เวอร์นะคะหมายถึงเกินควรเกินกำหนดนะคะ joy joy นะคะหมายถึงสนุกเพลิดเพลินนะคะ ก๊อป ก๊อปหมายถึงสำเนาต้นฉบับนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะความแตกต่างระหว่างภาษาพูดกับภาษาเขียนนะคะ เป็นการยากนะคะที่จะตัดสินว่าคำใดเป็นภาษาพูดคำใดเป็นภาษาเขียนทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับกาลเทศะในการใช้คำนั้นๆนะคะบางคำก็ใช้เป็นภาษาเขียนอย่างเดียวนะคะบางคำก็ใช้พูดอย่างเดียวและบางคำอยู่ตรงกลางคืออาจเป็นทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนก็ได้ความแตกต่างระหว่างภาษาพูดกับภาษาเขียนพออธิบายได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ภาษาเขียน ไม่ใช้ถ้อยคำหลายคำ ที่เราใช้ในภาษาพูดเท่านั้นเช่น เยอะแยะ โอ้โห จมไปเลยแย่นะคะ สอง ภาษาเขียน ไม่มีสำนวนเปรียบเทียบหรือคำแสลง ที่ยังไม่เป็นที่ยอมรับในภาษานะคะเช่น ชักดาบพลิกล็อก โดดร่มนะคะ ทั้งสามคำนี้นะคะอาจจะมีความหมายที่ เป็นการเปรียบเทียบนะคะนักเรียนนะ สามนะคะภาษาเขียนมีการเรียบเรียงถ้อยคำที่สละสลวยชัดเจน ไม่ซ้ำคำหรือซ้ำความโดยไม่จำเป็น ในภาษาพูดอาจจะใช้คำซ้ำ หรือซ้ำคำซ้ำความหมายได้นะคะเช่น การพูดกลับไปกลับมานะคะเป็นการย้ำคำหรือเน้นข้อความนั้นๆนะคะ สี่นะคะภาษาเขียนนะคะเมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้เขียนไม่มีโอกาสแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าเป็นภาษาพูดผู้พูดมีโอกาสชี้แจงแก้ไขในตอนท้ายได้นะคะนอกจากนี้ยังมีข้อแตกต่างระหว่างภาษาพูดและภาษาเขียนอีกหลายประการนะคะคือ สี่จุดหนึ่ง นะคะภาษาเขียน ใช้คำภาษามาตรฐานหรือภาษาแบบแผนซึ่งนิยมใช้เฉพาะในวงการราชการหรือในข้อเขียนที่เป็นวิชาการทั้งหลายมากกว่าภาษาพูดนะคะเช่นนะคะภาษาพูดภาษาเขียนนะคะถ้า ภาษาพูดโดยทั่วๆไปก็จะบอกว่าหมู หมูนะคะแต่ภาษาเขียนต้องเขียนว่าสุกรนะคะหมอก็ต้องเขียนว่าแพทย์ หนังก็ต้องเขียนว่าภาพยนตร์นะคะปวดหัวก็ต้องเขียนว่าปวดศีรษะยังไงยังไงนะคะต้องเขียนว่าอย่างไรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สี่จุดสอง นะคะภาษาพูดมักจะออกเสียงไม่ตรงกับภาษาเขียนคือ เขียนอย่างหนึ่งเวลาออกเสียงเพี้ยนเสียงไปเล็กน้อยนะคะส่วนมากจะเป็นเสียงสระนะคะเช่น ภาษาพูดนะคะ เอ่อก็จะบอกว่าฉัน ฉัน หนังสือเล่มนี้เป็นของฉันนะคะแต่ว่าภาษาเขียนต้องเขียนว่าฉัน ฉันนะคะ เขาไปกันหมดแล้วเขาไปโรงอาหารกันหมดแล้วแต่ว่าภาษาเขียนต้องเขียนว่าเขาเขานะคะ ต่อไปนะคะสะอาดห้องน้ำนี้สะอาดจังเลยอะห้องน้ำนี้สะอาดจังเลยอะ แต่เวลาเขียนต้องเขียนว่าสะอาดสะอาดนะคะ ต่อไปนะคะ สี่จุดสาม นะคะภาษาพูดสามารถแสดงอารมณ์ของผู้พูดได้ดีกว่าภาษาเขียนคือมีการเน้นระดับเสียงของคำให้สูงต่ำสั้นยาวได้ตามต้องการนะคะเช่นภาษาพูดนะคะก็จะ พูดว่าตาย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 แล้วเนี่ยแต่ถ้าภาษาเขียนต้องเขียนว่าตายนะคะตาย เปล่าเปล่าฉันเปล่านะฉันไม่ได้ทำฉันเปล่านะฉันไม่ได้ขโมยอ่ะแต่ภาษาเขียนต้องเขียนว่าเปล่าเปล่านะคะ ต่อไปนะคะคำว่าใช่อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเงินนี้เป็นของฉันนะคะ แต่ถ้าภาษาเขียนต้องเขียนว่าใช่ ใช่นะคะ สี่จุดสี่ นะคะภาษาพูดนิยมใช้คำพูด หรือคำลงท้ายนะคะเพื่อช่วยให้การพูดนั้นฟังสุภาพและไพเราะยิ่งขึ้นนะคะเช่นไปไหนคะ ไปตลาดค่ะ รีบไปเหรอ ไม่เป็นไรหรอก นั่งนิ่งๆสิจ๊ะนี่เป็นการ เป็นคำช่วยพูดนะคะเป็นคำลงท้ายนั่นเองค่ะค่ะครับ ครับผม ห้าจุดห้า นะคะภาษาพูดนิยมใช้คำซ้ำและคำซ้อนบางชนิด เพื่อเน้นความหมายของคำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเช่น คำซ้ำนะคะดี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 เก้าเก่าไปเปย อ่านอื่นอาหงอาหารนะคะคำซ้อนนะคะมือไม้มือไม้ดำมิดหมีดำมิดหมีแข็งเป๊กเดินเหินนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนทำใบงานเรื่องภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ อ่า ใบงานที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือใบงานเรื่องภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนเปลี่ยนคำที่เป็นภาษาพูดให้เป็นภาษาเขียนนะคะ ตัวอย่างนะคะตัวอย่าง ภาษาพูดว่า ข้อที่หนึ่งนะคะตายตายนะคะภาษาเขียนต้องเขียนว่าเสียชีวิตนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะคำว่าอยู่อยู่ ภาษาเขียนต้องเขียนว่าอาศัยอาศัยนั่นเองนะคะ นี่คือใบงานของคุณครูนะคะใบงานของคุณครูมีทั้งหมดอยู่สิบข้อด้วยกันนะคะ อ่า หน้านี้ก็จะมีตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อห้านะคะ นักเรียนสามารถ เปิดพจนานุกรมหรือสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับหน้านี้ก็จะมีอยู่ห้าข้อด้วยกันนะคะ บางข้อคุณครูก็มีเฉลยให้นักเรียนแล้วในตอนที่คุณครูอธิบายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นตั้งแต่ข้อที่หกจนถึงข้อที่สิบด้วยกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่านักเรียนสามารถหาได้นะคะ หาความหมายได้หรือว่าหาภาษาเขียนได้ ในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ คุณครูไม่ว่าอะไรนะคะ ใบงานมีทั้งหมดอยู่สิบข้อด้วยกันนะคะ อย่าลืม เข้าไปทำ เข้าไปฟังคุณครู ก่อนที่เรียนจะทำใบงานได้นักเรียนต้องฟังคลิปวิดีโอหรือว่าต้องฟังคุณครูอธิบายก่อนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ reflective thinking นะคะ บอกหนึ่งสิ่งที่เรียนได้รับจากการเรียนเรื่องภาษาพูด และภาษาเขียนนะคะ บอกหนึ่งสิ่งที่เรียนได้รับจากการเรียนเรื่องภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ อย่าลืมเขียนบอกคุณครูมานะคะ ว่านักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆที่นำมาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาเรียนที่เข้ามาทำใบงานของคุณครูนะคะ เจอกับคุณครูใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รัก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 ไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง ไม่ใช่ร้อนแรงแดดแสงอาทิตย์ส่อง